ครับสวัสดีครับผม อยู่กับผม Num Excavator ครับ พาพี่น้องพาลงไปดูในบ่อครับ ในบ่อเป็นไงครับ เจอจัดครับหกล้อดำครับ พาลงไปดูในบ่อเป็นไงโอ้แมคโครสี่ตัวครับ โอ้ดีนะทางในบ่อครับแห้งครับแต่ว่าที่เทนี่สุดโหดครับ ใช้วอลโว่ครับ ทีมนี้ใช้วอลโว่กับ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับ มาแล้วครับรถรอ ขาแรงครับนี่ เต็มกล่องครับเต็ม ว้า แบกครับนี่แบก ไป เข้าไปเอาดินครับนี่ โอ้วันหนึ่งไม่ต่ำกว่าหกสิบเจ็ดสิบเที่ยวครับหกล้อดำนี่ เทใกล้ๆครับปากบ่อครับนี่ ดูพี่น้องดูดินนะพี่น้องนะ สังเกตดูดินครับนี่ เหนียวจัดครับถ้าฝนตกนี่นอนครับนี่ มาคันไหนจะออกก่อนครับ มา พี่ร็อกหรือว่า ซีรีส์ห้าร้อยครับมา จวดจวด มา โอ้รอยรำมานะครับ มานะครับ โอ้ถังน้ำมันวิ่งถึงกรุงเทพครับนี่ มาตามมาด้วยพี่ร็อก ว้า แบกดินหนักๆครับนี่ อย่าต่อตูดกันนะลูกพี่เดี๋ยวไหลครับเดี๋ยวไหลให้คันหนึ่งขึ้นก่อนครับ ถ้าต่อตูดกันนี่มีให้เห็นมาแล้วนะพี่น้องนะหน้าถึงกับหน้ายุบนะ เทใกล้ๆครับเทข้างบนนี่ครับนี่ เทข้างบนสระครับ นี่ครับมีสองทีมครับ ใช้เจ้าวอลโว่นะครับรวงครับ ฝั่งนี้ใช้หกล้อดำสิบคันครับฝั่งนู้นน่าจะยี่สิบกว่าคันครับ ซานีกับวันโวเหมือนกันครับ รถหล่อพี่น้องทีมงานรถหล่อครับ ดินเหนียวๆพี่น้องหน้างานบ้าน หนองบัวสันตุครับนี่ มหาสารคามครับ มา เต็มแล้วออกตัวครับ โอ้ โอ้แรงครับมีแต่รถแรงๆครับทีมนี้ครับ มา ปริญญาครับปริญญามา สีเขียวเหนียวซับ โอ้สวยจัดครับคันนี้ครับ หน้าแต่งซะด้วยครับเนี่ย โอ้ถังสีส้มซะด้วยครับ ดินนี่เป็นดินเหนียวนะพี่น้อง เป็นดินเหนียวขาวๆครับ ชมใกล้ๆพี่น้อง วิ่งงานหน้าฝนครับก็จะประมาณนี้ครับ ไม่มีหรอกครับดินแห้งนะครับนี่ ดินแห้งต้องเดือนเมษาครับ ดูพี่น้อง แบกนะครับเนี่ย โอ้ โอ้ มาแล้วครับเริ่มเข้ามาแล้วครับ โอ้ระวังระวังนะลูกพี่ระวังชนท้ายกันนะ พอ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  เข้าใกล้ไม่ได้ครับเดี๋ยวชนชนหัวครับเนี่ย ไม่ใช่ชนท้ายพี่น้องชนหัวชนหัว พี่ร็อกครับพี่ร็อก จะวอนโบครับเนี่ยกับ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับ ว้ายดูดินครับ ดูมันว่าแมคโครก็จะพยายามแล้วครับนี่พยายามไม่ให้มันเป็นก้อนครับ อ๋อ ใครจะออกก่อน มาพี่ล็อกเอาเดี๋ยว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 โอ้ โอ้ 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 โอ้โดนปาดแล้วพี่ร็อกอ่ะ นี่ครับ ไปแล้วครับต่อตูเรือนไปแล้วครับ โอ้จี้ตูดเลยพี่น้อง จี้ตูดขึ้นบ่อเลยครับ โอ้ดินติดตูดซะแล้วครับนี่ จะหม้อก๋วยเตี๋ยว โอ้ ดูดินโอ้กองแต่งซะเลยครับคันนี้ครับมา เดก้าตัวแรงครับ มา โอ้หอนจัดครับ มา โอ้ สุดจัดพี่น้อง มาถึงครับชอบคันไหนชอบคันไหนถอยเสียบเลยครับนี่ โอ้ทีมงานนี้ดีครับไม่ต้องรอครับ แต่ว่าฝั่งนู้นนะครับนี่น่าจะจอดรอเป็นสิบคันครับ ไอ้ โอ้มีเรื่องครับมีเรื่อง มาเต็มกล่องแล้วครับมาออกตัว โอ้เริ่มวิ่งสบายแล้วพี่น้อง อ๋อสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม YouTube Num Excavator ครับหรือว่าสามารถรับชมได้ทางเพจ Num Excavator ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ